สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ มาดูเบี้ยแตงนะครับ พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับเบี้ยแตงงามๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ได้ ไป สองใบแล้วนะครับนี่ครับใบสองใบแล้วนะครับ พร้อมปลูกแล้วนะครับ อันนี้เขาก็เตรียม เบี้ย ต้นกล้านะครับ ต้นกล้านะครับ เอาขึ้นรถซาเล้งมานะครับ ขึ้นรถซาเล้งมานะครับ เต็มเลยนะครับ ใส่ซาเล้งนะครับ จากเมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกอย่างหนักนะครับ ถ้าได้ปลูกก่อนฝนนี่จะดีนะครับ เพราะว่า จะเราจะไม่ได้ลดจะไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับบังเอิญก็ปลูกช้าไปนะครับตามจริงเบี้ยแตงของเราใบแรกก็ปลูกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขา ทำพื้นที่ยังไม่ พร้อมนะครับ ทำพื้นที่ยังไม่พร้อมนะครับ พื้นที่เขานะครับ นี่ครับพื้นที่เขาจะเตรียมพร้อมปลูกนะครับตัวนี้ เขายังเดินท่อไม่เสร็จนะครับ นะครับเดินท่อตรงนู้นยังไม่เสร็จนะครับ แต่ ทางนี้นะครับเขาทำ เดินท่อเสร็จแล้วนะครับ ทางนี้ เดี๋ยวแต่รอจะปลูกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ เมื่อคืน ฝนตกหนักมากเลย ฝนตกฝนหลงฤดูนะครับ ฝนหลงฤดู ดูน้ำครับดูน้ำ ครับเห็นน้ำไหมครับเต็มเลยครับ น้ำเต็มเลย เดี๋ยวนี้ต้นกล้า เขาก็ เอามา ยายแล้วนะครับ เอามายายพร้อมปลูกนะครับ ครับต้นกล้าเขา ต้นกล้านะครับ พร้อมปลูกนะครับ ครับ ผมเดินตรงนี้ก็ดินก็หล่มอยู่นะครับ จมเลยนะครับ น้ำเต็มเลยครับนี่น้ำตามแถวนะครับ น้ำเต็มเลยครับนี่ ตรงนี้เขาก็ย้ายไปตามแถวนะครับ ครับเขาย้ายไปตามแถวนู้นนะครับ ย้ายเป็นถาดเป็นถาดไปนะครับ พร้อมปลูกนะครับ ก็จะวางไว้ว่าแถวนึงจะหมดประมาณกี่ ต้นนะครับเขาก็จะย้าย ไว้นะครับ ประมาณ แถวนึงประมาณสองร้อยต้นหรือสามร้อยต้นเขาก็จะวางประมาณถาดหรือสองถาดนี่เขาย้ายไว้ประมาณสองถาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ท่อมินกันนะครับ ตรงที่ร่องกลางระหว่างกลางนะครับ ดินกระโหลมนะครับผมเดินแทบจะไม่ได้นะครับตรงนี้ จม เดินแทบไม่ได้เลยนะครับนี่ จะจมนะครับ หลังจากที่ฝนเมื่อคืน ตกเมื่อวานสองวันสามวันซ้อนนะครับ ก็ทำให้ดินนี่ ชื้นดีนะครับแต่ถ้าเราได้ปลูกก่อนฝนตกนี่จะดีนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ต้องรดน้ำ แต่พอดี ปลูกไม่ทันนะครับ ทำเดินท่อ ไม่ทันวันนี้เขาก็ว่าจะมาปลูกวันนี้แต่ผมมาก็ เห็นแต่ยายเบี้ยไว้แต่ยังไม่เห็นคนงานนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ การเดิน การเดินในสายน้ำหยดของเขานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดินยาวไปนู่นเลยครับเห็นไหมครับ ต้นกล้าเขาก็ย้ายไปถึงตรงนี้นะครับนี่ จมเลยนะครับนี่เดินไม่ค่อยได้เลย ต้นกล้าของเขานะครับเขาย้ายไปนู่นแล้วครับเห็นไหมครับ ย้ายไปนู่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ กล้าขยายไปเต็มเลย เยอะมากนะครับแปลงนี้มันยี่สิบสามสิบไร่นะครับ สามสิบสี่สิบไร่ประมาณสามสิบแต่ได้ถามเขาวันนั้นก็ว่าสามสิบกว่าไร่นะครับแต่เราจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ก็ยังไม่เห็นคนงานมานะครับสงสัยวันนี้คงไม่ได้ปลูกนะครับ เห็นยายเบี้ยไว้นะครับเฉยๆนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เอาเบี้ยต้นกล้าเตรียมพร้อมนะครับ พร้อมที่จะรอปลูกนะครับ ตรงนี้ ระบบเดินท่อของเขาเขาใช้ท่อ พี อี นะครับ ในการต่อตรงในที่ว่า มันเป็นอย่างนี้ครับที่เขาใช้ท่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นท่อ ที่เขาติดตั้งไว้ครับ ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับเขาจะต่อท่อยาวไปนู้นนะครับ โค้งไปนู้น มาต่อต่อเข้าวาล์วตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่เจาะตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขายังต่อไม่เสร็จเลยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อยังไม่เสร็จเลย เห็นไหมครับ ต่อยังไม่เสร็จเลยนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ต่อท่อไปนะครับ ก็ทำไปเป็นแถวเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ติดตามตอนปลูกกันแล้วกันนะครับ ว่าเขาจะปลูกกันยังไง อันนี้เขาต้นกล้าก็พร้อม เบี้ยก็พร้อมนะครับ เขาย้ายอ้อมไว้ไว้แปลงละสองถาดนะครับ แถวละสองถาดนะครับ เขาว่าน่าจะประมาณ แถวนี้ประมาณสองร้อยต้นนะครับ ดูได้ว่าเขาจะ ปลูกยังไงตอนเขาปลูกกันนะครับ ติดตามนะครับเพื่อนๆ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ